สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้มาต่อเรื่องราวของ HRBP กันอีกสักวันหนึ่งนะฮะ พอดีว่า เมื่อวานนี้ที่เราทางผมได้ลงไปเนี่ยก็ได้รับ feedback มาเยอะทีเดียวนะฮะ ว่าจริงๆแล้วในโลกปัจจุบันเนี่ยตัว HRBP มันมีจริงหรือเปล่า หรือมันเป็นแค่เพียงชื่อเรียกตัวใหม่ ซึ่งทำให้ฝ่ายบุคคลมันดูดีขึ้นนะฮะบางองค์กรก็มองว่าไอ้ business partner เนี่ยมันเป็น เป็นจริงได้หรือ นะเอาเอาว่าในประสบการณ์ที่ผมเจอมาเนี่ย HRBP ตัวตัวเป็นๆตัวจริงๆเนี่ยมีนะครับ ก็คือเรียกว่าบางองค์กรที่ผู้บริหารเนี่ยเปิด โอกาสเปิดใจนะฮะแล้วก็ให้ความสำคัญกับงาน เอช อาร์ จริงๆเนี่ย องค์กรแบบนี้จะมี HRBP ได้จริงๆนะครับ เพียงแต่ว่าความเป็น บี พี หรือคำว่า Business Partner เนี่ยในมุมของผมส่วนตัวนะครับ ผมมองว่ามันอาจจะเป็นคำคำหนึ่งที่ตั้งขึ้นมาเพื่อทำให้ฟังดูแล้วดูดีนะครับ แต่เอาเข้าจริงๆ ถ้าเรามองเจตนารมณ์ หรือวัตถุประสงค์ของการมีฝ่ายทรัพยากรบุคคลขึ้นมาเนี่ย มันคือการเป็น ผู้ ให้คำปรึกษาหรือว่าเป็นคู่คิดทางด้านคน ให้กับธุรกิจอยู่แล้วถูกไหมครับ อันนั้นคือมุมที่เรียกว่าเป็นเป็นเจตนารมณ์หรือว่าวัตถุประสงค์อันแท้จริงนะฮะของการมีฝ่ายบุคคลขึ้นมา มีคำถามมาเหมือนกันนะครับว่า HRBP เนี่ยจะเกิดขึ้นมาได้เนี่ยมันมีเงื่อนไขยังไง ซึ่งผมมองว่าหนึ่งก็คือตัว เอช อาร์ จะต้องเข้าใจบทบาทของตัวเองดีมากพอว่าเราจะเข้าไปแทรกซึมเข้าไปในแต่ละจุดของธุรกิจได้ยังไง เรามีความรู้ในธุรกิจมากน้อยแค่ไหน ซึ่งความรู้พวกนี้มีพอดแคสต์ตอนเก่าๆที่ผมทำไว้อยู่แล้วนะครับ ลองไปตามดูได้ถ้าสนใจ ส่วนอีกมุมหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือทางฝ่ายบริหารเองเนี่ยเขา trust เราแค่ไหน เขาเชื่อในงาน เอช อาร์ สักแค่ไหนว่าเป็นงานที่จะทำให้เขาเนี่ยไปสู่เป้าหมายได้จริงๆ จากประสบการณ์ส่วนตัวที่เคยเจอมาจากองค์กรหลายแห่งนะครับ มีอยู่ยุคนึงในอดีตเนี่ยอาจจะไม่นานนักนะฮะ ประมาณสัก ห้าหก ปีให้หลังเนี่ยได้ไปเป็นที่ปรึกษาให้กับองค์กรแห่งหนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นที่ผมเห็นนะฮะก็คือ เวลาเราวางแผนธุรกิจ เวลาเวลาผู้บริหารเนี่ยเขาวางแผนธุรกิจกันเนี่ยสังเกตว่าเขาจะมีแต่หน่วยงานหลักๆนะฮะ เช่น production sales marketing นะฮะ กลุ่มหน่วยงานหลักพวกนี้จะอยู่ในมุมของการวางแผนกลยุทธ์ในปีถัดๆไป ส่วนงานบุคคลนี่มองข้ามไปเลยครับ นะพอวางแผนเสร็จทุกอย่างลงตัวหมดแล้วเนี่ยผมนั่งอยู่ในห้องผมก็ถามนะแล้วแล้วแล้วเรื่องคนล่ะ ปีหน้าจะเปิดโรงงานใหม่ ปีหน้าจะขยายตลาดไปสู่ภูมิภาคใหม่ แล้วที่ท่านวางไว้เป็นกลยุทธ์ที่จะเจาะตลาดต่างๆนานาเนี่ยสุดท้ายใครคือคนทำมันก็คือทรัพยากรบุคคลถูกใช่ไหม แล้วทำไมถึงไม่มีการพูดถึงแผนเรื่องของการบริหารทรัพยากรบุคคลเลย ผู้บริหารเองก็ ตอบกลับมาว่าจริงๆแล้วฝ่ายบุคคลเราอาจจะยังไม่มือไม่ถึงขั้นผมว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นแล้วธุรกิจเราจะเดินไปได้ยังไง ถูกไหมฮะอันนั้นก็คือเคยเจอมาในอดีตนะครับส่วนสุดท้ายก็ต้องผลักดันจนกระทั่ง เอช อาร์ เริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะครับ ก็มีประเด็นของผู้บริหารที่มีความเข้าใจในงาน เอช อาร์ ซึ่ง ผมว่าเขาคงไม่ได้ผิดนะฮะเพียงแต่ว่าความเข้าใจเนี่ยอาจจะยังไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องตามเจตนารมณ์ของงาน เอช อาร์ นะฮะอย่างเช่นนะฮะเช่นผู้บริหารบางคนเนี่ยพอพูดถึงงาน recruitment นะฮะสรรหาและคัดเลือก ผู้บริหารบางคนมองแค่เพียงว่าอ๋อก็คืองานที่ให้คนสมัครมากรอกใบสมัครใช่ไหมแล้วหลังจากนั้น เอช อาร์ ก็อ่านใบสมัครอ่านแล้วคนไหนที่มันตรงกับคุณสมบัติก็คัดออกมาหลังจากนั้นก็นัดหมายผู้บริหารมาสัมภาษณ์ นะผู้บริหารก็ทำหน้าที่เดินเข้าไปสัมภาษณ์แล้วก็เลือกคนให้กับฝ่ายบุคคลว่าอ่าผมรับคนนี้แล้วนะคุณไป process ทางด้านเรื่องของสัญญาจ้างงานเอกสารต่างๆต่อ ใช่ไหมฮะถ้าผู้บริหารมองแบบนี้เรากำลังมอง เอช อาร์ แค่เพียงผิวมากก็คืองานสรรหาคัดเลือกเนี่ยแบบผิวๆเท่านั้นเองจริงๆแล้วงานสรรหาคัดเลือกถ้าเรามองให้ลึกซึ้งถึงงาน เอช อาร์ จริงๆเนี่ยเราต้องโอ้คนที่ทำ เอช อาร์ ทางด้านนี้เขาจะรู้เลยนะฮะเขาจะเจาะลงไปหาแหล่งเลย ว่า ในแต่ละ job family ของเราเนี่ยแหล่งคนที่ตรงที่สุดของเราเนี่ยอยู่ที่ไหน นะสมาคมอะไรไหมมีสมาคมวิชาชีพอะไรที่เราต้องเจาะเข้าไปไหมนะฮะเรื่องของ social network ต่างๆนานาเนี่ยมันมีช่องทางไหนบ้างที่เราควรจะเข้าไปอยู่ในนั้นนะฮะสิ่งเหล่านี้คือฝ่าย เอช อาร์ ต้องหาช่องให้เจอเพื่อหา candidate เข้ามาได้ pool ใหญ่ๆครับก็คือจำนวน list ของ candidate จะต้องเข้ามาเยอะบางคนคิดถึงกระทั่งว่าจะทำยังไงให้คนที่ทำงานปกติแล้วไม่ได้คิดจะเปลี่ยนงานเนี่ยกระตุ้นให้เขารู้สึกว่าเขาเขาอยากเปลี่ยนมาหาเราอะนั่นคือกลยุทธ์ของ เอช อาร์ ที่เราทำหน้าที่สรรหากับคัดเลือกการคัดเลือกก็เช่นกันนะฮะคงไม่ใช่แค่นัดหมายเพื่อให้นายสัมภาษณ์อันนั้นมันเป็นแอดมินไปหน่อยนะแต่ถ้าเราทำเรื่องของ selection กันจริงๆหรือในยุคปัจจุบันที่เราเรียกว่า talent acquisition เนี่ยนั่นแปลว่า เอช อาร์ เองจะต้องสรรหาวิธีการเครื่องมือต่างๆในการที่จะเฟ้นเลือกหาคนหรือแม้กระทั่งกระบวนการในการที่จะได้มาซึ่งคนที่ตรงที่สุดไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมบางอย่างนะฮะการ matching เรื่องของ พฤติกรรมกับ culture ของเราเป็นต้นพวกนี้ใช้ เอช อาร์ เป็นคนทำทั้งนั้นซึ่งอาจจะปัจจุบันอาจจะมี เอ ไอ เข้ามาช่วยแต่สุดท้ายแล้ว คนนี่แหละนะฮะฝ่ายบุคคลนี่แหละจะต้องเป็นคนที่ลงลึกเพื่อหาเครื่องมือต่างๆเหล่านี้เข้ามาให้ได้อันนี้คือตัวอย่างอันแรกนะครับแค่พูดคำว่าสรรหาคัดเลือกเนี่ยมันก็มีมุมมองที่ต่างกันแล้วนะฮะอีกคำหนึ่งที่เจอบ่อยมากคือคำว่า เอช อาร์ ดี Human Resource Development พอพูดถึงคำนี้ปึ้งเดียวเนี่ยผู้บริหารบางคนบอกอ๋อ training ใช่ไหม นะฮะจริงๆแล้วมัน training เป็นแค่เสี้ยวเดียวของ เอช อาร์ ดี ถูกไหมครับ ท่านไหนที่เรียนเรื่อง เอช อาร์ ดี จะมามาเนี่ยจะรู้เลยว่าจริงๆแล้ว Human Resource Development เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก มันมองไปตั้งแต่พนักงานเดินเข้ามาในองค์กรเลยนะฮะว่าเราจะวางแผนพัฒนาเขายังไง ผลงานของเขาในแต่ละปีเราเอามาวิเคราะห์ไหมแง่มุมไหนที่เป็นจุดแข็งของเขา เราจะดันต่อไหมแง่มุมไหนที่เป็นจุดอ่อนแล้วมันต้องรีบอุดเนี่ยเราจะพัฒนาเขายังไง ในแง่ของ career path เราจะพัฒนาคนคนหนึ่งเติบใหญ่ขึ้นมาในองค์กรของเราเนี่ยมันจะต้องมีแผนในการพัฒนาอย่างไง มันก็ไปต่อเนื่องเรื่องของ ไอ ดี พี อีก Individual Development Plan หลายท่านน่าจะเคยได้ยินนะครับ ก็คือพนักงานบางคนที่เรียกว่าเป็นคนที่เป็น talent ของเราเนี่ยเราต้องเก็บไว้ให้ดีเนี่ยเราจะต้องมีแผนในการที่จะพัฒนาเขาอย่างต่อเนื่อง นะแล้วก็การพัฒนาก็ไม่ใช่แค่ training อย่างเดียว เราอาจจะใช้ self learning ซึ่งในยุคปัจจุบันนี้ก็เป็นที่นิยมมากขึ้นนะครับ ฝ่าย เอช อาร์ ไปดีลกับ เว็บไซต์ใหญ่ๆ หรือมหาลัยเมืองนอก เพื่อที่จะให้เขาดีไซน์หลักสูตรบางอย่าง เช่นที่ผมเคยเห็นมาก็คือ leadership นะครับก็ไปอาศัยมหาวิทยาลัยต่างประเทศก็ที่อเมริกานี่แหละ ไปซื้อคอร์สก็เลยนะฮะ แล้วเขาก็ tailor made ให้เรา โดยที่โปรแกรมนี้จะแจก login ให้กับกลุ่มผู้จัดการทั้งหมดของบริษัทเพื่อล็อกเข้าไปแล้วก็เรียน จะมีกำหนดเวลามาชัดเจนนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งซึ่งซึ่งไม่ใช่การมานั่งอบรม เป็น self learning อ่านหนังสือก็ได้ใช่ไหมครับ coaching mentoring นะการโอนย้ายนะครับเครื่องมือต่างๆ การมอบหมายงานนะฮะ โดยเฉพาะปัจจุบันเราจะเน้นเรื่องของการเรียนรู้หน้างาน โดยที่นายจะเป็นคนโค้ชให้ สิ่งเหล่านี้คือ human resource development ไม่ใช่แค่พูดถึง เอช อาร์ ดี ปั๊บแล้วมองแค่เพียง training อันนี้ก็คือเป็นการมองที่ค่อนข้างจะ มองแค่เสี้ยวเดียวของงานทั้งหมดนะครับ หรือ เราพูดถึงคำว่าบริหารค่าจ้างเงินเดือน ผู้บริหารบางคนก็มองว่า อ๋อ payroll เหรอ ท่านรู้สึกไงครับ คือถ้ามองอย่างนี้นั่นแปลว่าเขาเองเขาไม่เปิดโอกาสให้ เอช อาร์ เข้าไปเป็น partner เขาแน่ๆล่ะ หรือว่าโอเคเขาอาจจะเปิดโอกาสเพียงแต่ว่าเขามีมุมมองที่ยังไม่ครบถ้วนนะครับในมุมของงาน เอช อาร์ จริงๆ งานบริหารค่าจ้างเนี่ยกับงาน payroll นี่คนละเรื่องกันเลยนะฮะ บริหารค่าจ้างเงินเดือนถ้าเรามองคำเนี่ย compensation management เนี่ยมันคือการที่เราออกแบบ แผนงานกลยุทธ์เพื่อที่จะมั่นใจได้ว่าไอ้ระบบการจ่ายของเราไม่ว่าจะเป็นค่าจ้างรูปแบบต่างๆนะฮะเงินเดือนนะฮะค่าจ้างอื่นๆ ค่าจ้างตอบแทนจูงใจต่างๆ รวมถึงสวัสดิการเนี่ยมันตอบโจทย์คนที่เราต้องการให้เข้ามาทำงานที่นี่หรือเปล่า คนที่ทำหน้าที่ compensation and benefit เนี่ยจะต้องทำหน้าที่นี้นะครับ เช็คว่าตลาดเป็นยังไง เราดีไซน์แบบนี้โอเคไหมอนาคตข้างหน้าเราต้องการคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเราไม่เคยมีมาก่อนเนี่ยมาทำงานเพราะธุรกิจเราต้องต่อยอดไปด้านนั้น คนกลุ่มนี้เขาต้องการอะไร ในมุมของค่าจ้างและสวัสดิการ นี่คือสิ่งที่ compensation management มองไม่ใช่แค่ เช็คขาดลามาสาย แล้วก็จ่ายเข้าแบงก์รับเงินเดือนทุกเดือน อันนั้น payroll นะซึ่งเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่ง หรืออีกอันหนึ่งที่เจอเยอะก็คือพอพูดถึงคำว่า performance management คำนี้นะฮะ performance management ผู้บริหารมองว่า อ๋อ ไอแบบฟอร์มเหรอ แบบฟอร์มประเมินผลงานเหรอ เราก็มีนั่น มองแค่เพียงผิวมาก จริงๆคำว่า performance management คือการสร้างผลงาน การหาวิธีการยังไงก็ได้ที่จะสร้างผลงานให้กับพนักงานทุกคนเนี่ยให้มีผลงานที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น คือไม่ใช่แค่ทำไปเรื่อยๆ ครบปี แล้วก็พอถึงปลายปีก็ประเมินผลได้ผลยังไงเอาไปใช้ในการให้คุณให้โทษแล้วนั้นจบ ไม่ใช่ performance management มันลึกไปกว่านั้นนะนี่เป็นแค่ตัวอย่างคร่าวๆนะฮะ บางบางที่ผมเคยเจอกับว่า career path อ๋อ career path ก็เราก็มีนะ เช่น พนักงานทำงานครบ สาม ปีก็เลื่อนให้ ทำต่ออีกครบ สาม ปีก็เลื่อนให้อีก นี่ไงเรามี career แล้วนะฟังแล้วรู้สึกไงฮะ มันเป็นแค่เพียงเสี้ยวหนึ่งอีกเหมือนกัน career path คือมันต้องมองในมุมของ development ในภาพใหญ่ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ซึ่งมุมมองเหล่านี้ครับ มันเป็นมุมมองที่ทำให้ เป็นอุปสรรคอันหนึ่ง แล้วก็สำคัญด้วยนะฮะ เป็นอุปสรรคสำคัญอันหนึ่งที่ทำให้ผู้บริหารเนี่ยปิด แล้วมอง เอช อาร์ ไปอีกแบบหนึ่งเลย ซึ่งถ้าเรามองเขามองแบบนี้นั่นแปลว่าโอกาสในการที่เราจะเข้าไปเป็น HRBP อย่างที่เราอยากจะเป็นตัว บี พี ตัวจริงเนี่ย มันก็จะน้อยลง น้อยลงไปเยอะเลยด้วยนะเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขามอง เอช อาร์ แค่เพียงงานแบบแอดมินซะเยอะ นะแต่องค์กรที่เขาต้องการ HRBP จริงๆ แล้วเขาเข้าใจในมุมของ เอช อาร์ ที่เป็น Business Partner เนี่ยนะฮะ ผู้บริหารเองเขาจะมองงาน เอช อาร์ แบบ คือเรียกว่าถ้าพูดถึงเรื่องคนเนี่ย ผมขอคำปรึกษาจากฝ่ายบุคคลเลยดีกว่า เขาจะเป็นอย่างนั้นเลย คือเขาจะไม่ตัดสินใจหรือไม่ฟันธงหรือตัดสินใจเองนะฮะ ในเรื่องของการจ้างคน การพัฒนาคน แต่เขาจะต้องมา consult เอช อาร์ ตลอดว่า ปีหน้าผมจะเปิดโรงงานใหม่นะ โรงงานนี้จะเน้นการใช้ robot มากขึ้น เพราะฉะนั้น เอช อาร์ ครับ คุณช่วยวางแผนเรื่องคนให้ผมหน่อย คนเก่าใครพร้อม คนใหม่เราต้องหาใครบ้าง แล้วค่าจ้างเงินเดือนจะเป็นยังไงนะฮะ เราจะบริหารจัดการในแง่ของ retention พนักงานกลุ่มนี้ยังไง ระวังกลุ่มเก่าด้วยนะ อะไรเงี้ยฮะ เขาจะมองแบบนี้เลย คือเขาเข้าใจทันทีนะครับว่างาน เอช อาร์ มันมีผลกระทบต่อธุรกิจของเขาแน่นอน ถ้าผู้บริหารมองแบบนี้ HRBP เกิดขึ้นได้ไม่ยาก นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้เท่านี้นะครับว่า มุมมองของผู้บริหารต่องาน เอช อาร์ เนี่ยมันมีผลมากจริงทีเดียวในการที่ เอช อาร์ จะแปลงร่างจาก เอช อาร์ ปัจจุบันธรรมดาให้กลายเป็นคู่คิดและเป็นมือขวาของ ซี อี โอ ได้ดังที่เราต้องการ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ